โอเค
ดึงดึง ดึงดึง ดึงดึง
<laughs> ยิงให้เคดิสัตว์
ดึง ดึงดึงดึง
อ่ะได้ประหารเลย เออ ว้า ว้า เอา
เว้ย
เออโอ้ยไอสัตว์ อืม อืม
มีมองมีมองมีมอง
เออ เดี๋ยวมีของเหรอ
มีมองมีมองตบให้ตบให้
มีนี่ ปุ้ม อ้าว อะไรเกิดขึ้น
ตายโย
สายไทยจะเป็นไงวะ
มึง มึงงอน
เฮ้ยเก็บมาดิมึงไงมึงลองโยนดิ
ไหนไหนไหนอ่ะยิงมายิงมายิงมา
อ๋อ
คุณตำรวจเขาจะมองหน้าผมตอนนี้ว่า ดูจากโอ้โหดูตาเนี่ยโอ้โหตาขาวมึงยก
ไอสัตว์ลูกหมด ชิบหาย
แล้วปืนอะไรสัตว์
โดนจับ ไอ้เหี้ยลูกปืนลูกซองไม่ได้ทิ้งด้วย
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวกูไปต้มน้ำแป๊บนึงเล็ก
มึงใช่ไหมมึงจับเพื่อนกูใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเรื่องนี้
มึงจับเพื่อนกูใช่ไหมมึงเจอมึงเจอ มึงเจอมึงเจอ
อ้าว
สัตว์ผิดรายการเลยเฮีย